แม่สาวท้องแรกครับ ได้หาหาง ก็บ่ถือว่าน้อยแล้วก็บ่ถือว่าหลายนะครับสำหรับแม่เหมยซานเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ พ่อพันธุ์ของเพิ่นก็จะเป็นดูล็อกพันธุ์เนื้อเป็นพันธุ์ต่างประเทศ หาหางนี่เป็นตัวแม่หมดทั้งห้าตัวเด้อครับเด้อ ที่แรกว่าสิเอาตัวผู้จักตัวบ่ได้ซ้ำนี่ครับเบิ่งลูกดูล็อก ผสมกับเหมยซานออกมา ก็จะมี การผสม ผสานระหว่าง หมูพันธุ์พื้นเมืองกับหมูพันธุ์ต่างประเทศ แข็งแรงครับออกเองออกวันที่ยี่สิบแปดประมาณ เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบแปด ตื่นยามมื้อเช้ามาจึงเห็นว่ามันกำลังออกลูกนอนนำกันกององหยอกอยู่นะครับ เป็นหมูแม่ทั้งห้าตัวนะครับเนาะ นี่ครับคอกแรก แม่สาวครับ